ใช้จุลินทรีย์ตรึงไนโตรเจนเยอะเกินไปจะทำให้ต้นไม้ได้รับไนโตรเจนเกินหรือเปล่า คลิปนี้มีคำตอบค่ะ ถึงแม้ว่าจะใส่เยอะแต่ว่าต้นไม้ก็ไม่ได้รับไนโตรเจนที่เยอะเกินจนเกิดพิษ เพราะจุลินทรีย์พวกนี้เขาตรึงจับไนโตรเจนในอากาศ เวลาปล่อยออกมาก็ไม่ได้ปล่อยออกมาในรูปแบบที่เป็นพิษกับต้นไม้ แล้วก็ดูดซึมไม่ได้ทันทีด้วย เพราะจุลินทรีย์ตรึงไนโตรเจนเขาจะสร้างไนโตรเจนในรูปแบบแอมโมเนีย สร้างทีละนิดทีละนิดตามการเติบโตของเขาค่ะ ต้นไม้เขาก็จะค่อยๆได้ไนโตรเจนจากจุลินทรีย์ชนิดนี้ ทีนี้เวลาเราใส่มากเกินไปหรือว่าในดินเนี่ยมันมีปุ๋ยเยอะอยู่แล้วเขาก็จะมีกลไกหยุดตรึงไนโตรเจนค่ะ พอรู้ว่าในดินเนี่ยเออมันมีปุ๋ยลดลงไปเยอะเขาก็จะกลับมาทำงานได้เหมือนเดิม แต่บางครั้งใส่จุลินทรีย์เข้าไปเยอะเกินไปส่วนที่เกินออกมาเนี่ยเขาก็จะตายไปค่ะ เพราะว่ามันก็จะมีการแข่งขันกันเอง อาหารไม่พอบ้างสภาพแวดล้อมไม่เหมาะสมบ้างเขาก็จะทยอยตายไปเองค่ะ ไม่ได้มีอันตรายแค่สิ้นเปลืองเท่านั้นเอง ทีนี้ทำยังไงให้จุลินทรีย์พวกนี้อยู่ได้นานที่สุด อย่างแรกอินทรีย์วัตถุต้องเยอะ จุลินทรีย์พวกนี้เขาจะกินอินทรีย์วัตถุเป็นอาหาร ยิ่งดินดำๆฟูๆ จุลินทรีย์ตรึงไนโตรเจนพวกนี้นะคะ ชอบเลย ต่อมาก็ไม่ใส่สารเคมีที่แรงมากๆ อย่างเช่นปูนขาว สารปรับสภาพดินที่เป็นกรดเป็นด่างมากเกินไป สารฆ่าเชื้อราฆ่าแบคทีเรียโดยตรง หรือถ้าจะใส่ก็คืออย่าใส่พร้อมกัน ให้เว้นระยะห่างให้ฤทธิ์พวกสารเคมีพวกนี้ลดลงก่อน ต่อมาก็คือความชื้นสภาพแวดล้อมไม่แห้งเกินไม่แฉะเกิน ต้องเอาไปใช้ร่วมกับพืชที่เหมาะสมด้วย ถ้าเป็นพวกไรโซเบียมต้องใช้กับพืชตระกูลถั่ว อะโซสไปริลัม อะสโตแบคเตอร์ เหมาะกับพืชไร่พืชสวนทั่วไป